ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นลาวสตาร์นะครับของวันที่2นะครับ2 มกรานะครับ ตัววิ่งตัวรูด6นะครับ ตัวรองคือ0กับ3นะครับ ส่วนตัวเจาะอ๋อมันเยอะหน่อย วันนี้เยอะหน่อย <laughs> แต่ไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวติ๊กไว้ให้ ก็ นี่นะครับ ตัวเจาะ ตัวกัน <laughs> เจาะก็ นี่นะครับ ตัวเจาะมี61 62 65 68แล้วก็01 02 05 08นะครับ31 32 35 38นะครับ แล้วก็ตัวกันก็มี07 37 67นะครับ ครับขอเวลาสักนิดนึง ทวนของเมื่อวานหน่อยนะครับเดี๋ยวนะครับหาก่อนนะครับ อยู่ไหนเอ่ย อ๋อนี่ <laughs> ครับ เมื่อวานนี้ก็ผมให้ตัววิ่งตัวรูดไว้1กับ8นะครับตัวรองคือ4ก็สรุปว่ามันก็เข้าไปทั้ง2ตัวครับ แต่ตัวสรุปตัวเจาะไม่เข้านะครับ <laughs> ก็เป็นธรรมดาครับ เก่งไว้ทางนี้ข้าไปออกข้างบนอยู่ตาแม่มไปหลบอยู่ใต้ตาซะนี่ โอ้ ชวนออกเดทก็ไม่ยอมออกตัวเจาะ <laughs> นะครับเมื่อวานนี้ก็ออก18นะครับซึ่งเป็นตัววิ่งตัวรูดอยู่ข้างบน257ครับก็ของวันนี้นะครับ ของวันนี้นะครับ ดูทันไหมเอ่ยนี่นะครับของวันนี้นะครับผมให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ แล้วก็ติ๊กไว้ให้หน่อยๆ ก็เอาไปพิจารณานะครับ ถ้ายังไงก็ ขอให้ทุกท่านเฮงๆเดี๋ยวบ่ายนี้มา ลุ้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะไปต่อ ฮานอย พิเศษฮานอยปกติฮานอย VIP แล้วก็ปิดท้ายด้วยลาวสตาร์นะครับ ครับถ้าไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ